ตอนนี้สถานการณ์ที่ชุมพรนะคะอัปเดตล่าสุดกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะดิฉันจะคุยกับทางรองผู้ว่าจังหวัดชุมพรนะคะคุณสมพรปัดฉิมเพชรนะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะคะท่านรองผู้ว่าคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะค่ะตอนนี้ที่ชุมพรนี่คือฝนตกอยู่หรือเปล่าคะ
ขณะนี้ยังมีฝนตก ทุกพื้นที่ของ จังหวัดชุมพรครับ
ค่ะค่ะแสดงว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังคงยังคงน่าห่วงอยู่ถูกไหมฮะ
อืม
ครับเราคาดการณ์ว่าจากดูกลุ่มเรดาร์ของฝนนะครับวันพรุ่งนี้ยังมีฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่แต่ก็ไม่หนักมากครับไม่เหมือนกับที่ผ่านมาครับ
ค่ะ เออแต่ว่าตอนนี้คือในพื้นที่เนี่ยการระบายน้ำลงสู่ทะเลเนี่ยมันมันไปได้ขนาดไหนแล้วคะท่านคะ
อา
ครับขณะนี้การระบายน้ำของทุกอำเภอที่เกิดอุทกภัยการอุทกภัยการระบายน้ำก็เริ่มดีขึ้นครับแล้วก็จะดีขึ้นมากตั้งแต่เที่ยงคืนนี้เป็นต้นไปเนื่องจากว่าว่าจะเป็นภาวะที่น้ำทะเลลงต่ำสุดนะครับและจะหนุนอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับเมื่อน้ำทะเลไม่หนุนเนี่ยการระบายน้ำก็จะดีขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยคืนนี้เนี่ยน้ำทะเลมันมันลงต่ำระบายได้แต่ว่าฝนยังตกอยู่มันจะเป็นตัวแปรไหมคะทำให้การระบายน้ำเนี่ยมันก็ยังคงดูดูน่าวิกฤตอยู่ในช่วงสองสามวันที่ที่จะถึงนี้
ก็ฝนก็ตกเป็นมากครับผมคิดว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวแปรที่น่าเป็นห่วงมากมากมายครับแต่ว่าเราได้เตรียม
ค่ะ ค่ะ
ความพร้อมในทุกด้านแล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วว่า ฝนจะตกต่ำตกต่อเนื่องถึงวันที่สิบสี่ครับท่านครับ
ถึงวันที่สิบสี่นะคะเอ่อท่าน
พรุ่งนี้อา
ค่ะท่านคะทีนี้เนี่ยดิฉันเอ่อเรื่องของการระบายน้ำเนี่ยนะคะเสียงสะท้อนกลับมาก็ก็เยอะเหมือนกันเขาก็สงสัยว่าถ้าคืนนี้เนี่ยน้ำเริ่มจะจะระบายได้ดีขึ้นแล้วเนี่ย ท่านคิดว่ากี่วันสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติคะ
ครับผมผมคิดว่าถ้าฝนไม่ตกหนักในวันพรุ่งนี้นะครับ ไม่เกินสามวันครับ
ไม่เกินสามวัน
ภาวะปกติก็จะเกิดขึ้นครับผมครับ
อืมครับ
ค่ะสามวันนี่คือแห้งเลยหรือเปล่าคะ
ก็คงจะแห้งเกือบทั้งหมดนะครับเราไม่เหมือนกับภาคอีสานนะครับหรือว่าภาคกลางที่จะมีน้ำท่วมขังเป็นเดือนอย่างนั้นไม่มีเราเป็นพื้น
ค่ะค่ะ อ่า
ครับ
ที่ราบส่วนใหญ่ครับ
ค่ะค่ะค่ะทำไมทำไมชุมพรเนี่ยคือเสียงสะท้อนชาวบ้านเขาก็กลับมาเยอะเหมือนกันว่ามันท่วมทุกปีแล้วมันแก้ปัญหาไม่ได้อะค่ะท่านคะ
อา ครับ
ผมผมขออนุญาตเรียนแบบนี้ครับเราเป็นพื้นที่ที่มีความ
ค่ะ
มีความลาดเอียงจากทิศตะวันตกสู่ทิศตะวันออก
ค่ะ
ลำน้ำเป็นลำน้ำสายสั้นๆในจังหวัดชุมพรเราไม่มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เลยครับ นะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นฝนที่ตกมาครับเมื่อ ตกมาหนักนะครับก็จะรวมตัวสู่แม่น้ำลำคลองต่างๆอย่างรวดเร็วแล้วก็มีความลาดเอียงของพื้นที่จากทิศตะวันตกสู่ทิศตะวันออกค่อนข้างจะสูงเพราะการไหลที่เชี่ยวนะครับไหลก็เชี่ยวนั้นประกอบกับครั้งนี้เนี่ยมีฝนในบางพื้นที่เนี่ยถึงสามร้อยมิลนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอัตรา
ค่ะ อืม
น้ำฝนที่สูงมากครับ
ครับครับอ่ะท่านท่านรองผู้ว่าถามอีกประเด็นหนึ่งฮะในโลกโซเชียล
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
เขาคุยกันถึงเรื่องแบบนี้ครับว่าเอ่อบางพื้นที่โดยเฉพาะทางอบตเองเนี่ยสมาชิกอบตบางส่วนเขาไม่กล้าเข้าไปช่วยชาวบ้านเพราะว่าเดี๋ยวผิดเงื่อนไขการเลือกตั้งของทางกกตที่กำหนดอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะท่านผู้ว่าฮะ
ไม่ไม่มีครับ
ฮะ
เราผมทำในในการให้การช่วยเหลือเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หนึ่งทำในฐานะศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอใน
อ่า
ค่ะ
ระดับอำเภอโดยมีศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดที่ควบคุมการปฏิบัติ
ครับ
ในส่วนขององค์กรปกครองท้องถิ่นซึ่งเป็นอบตขณะนี้เนี่ย
ครับ
เรามีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม่ได้เกี่ยวกับผู้สมัครเลยครับ
ฮะ อ่
เป็นการปฏิ
อืม
า
บัติของปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแต่เขาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะ นายก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลครับไม่ไม่ได้
ค่ะ
ครับ
มีความวิตกกังวลในส่วนนี้เลยครับท่านครับ
อ่า
ค่ะ
เรา
เคลียร์ประเด็น
ค่ะ
ได้เข้าการให้การช่วยเหลือพี่น้องเยาวชนอย่างรวดเร็วและเต็มที่ครับท่านครับ
นี้นะฮะ
ค่ะค่ะทีนี้ทีนี้มันมีมีเสียงตัดพ้อจากทางประชาชนในพื้นที่นะคะโดยเฉพาะที่เขาเจอน้ำท่วมกันแบบทุกปีนะคะท่านคะว่าอุตุเนี่ยเตือนแล้วภาครัฐเตือนแล้วว่ามันจะมีฝนตกหนักในภาคใต้มีโอกาสเกิดน้ำท่วมน้ำป่าแต่เหมือนกับว่าการตั้งรับของทางจังหวัดเนี่ยไม่ได้มาบอกประชาชนบางคนเขาบอกว่าเขานอนกลางดึกจู่ๆตื่นมาตอนเช้านี่คือน้ำท่วมบ้านเป็นเมตรแล้วเนี่ยท่านท่านชี้แจงยังไงดีคะ
ครับครับ
ท่านครับต้อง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 ดูระบบการแจ้งเตือนของจังหวัดด้วยนะครับ
ค่ะ
ในการแจ้งเตือนของจังหวัดเนี่ยนอกจากแจ้งเตือนเป็นหนังสือถึงอำเภออำเภอต่างๆเนี่ยเรามีกลุ่มไลน์นะครับ
ค่ะ
กลุ่มไลน์ของจังหวัดซึ่งส่วนราชการทุกส่วนจะอยู่ในกลุ่มไลน์ของจังหวัดและรวมทั้งอำเภอด้วย เมื่ออำเภอแจ้งเตือนผ่านกลุ่มไลน์ของจังหวัดก็จะไปถึงกลุ่มไลน์ของอำเภอนะครับ
ค่ะ
อำเภอก็จะมีกลุ่มไลน์ของตำบล ก็จะกดถึงกลุ่มไลน์ของตำบลและตำบลก็มีกลุ่มไลน์ของหมู่บ้านครับในกลุ่มหมู่บ้านก็มีกลุ่มไลน์ของเขาซึ่งขณะนี้ท่านก็คงจะเชื่อเหมือนผมเพราะว่าเรามีโทรศัพท์มือถือที่ใช้ระบบไลน์ได้เกือบทั้งหมดครับ
อืม ชาวบ้านทุกคนเข้าถึงหมดเลยเหรอคะท่านคะชาวบ้านที่อยู่พื้นที่ห่างไกล
เพราะฉะนั้น ผมว่าไม่ทั้ง ผมบอกว่าไม่คงไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ผมว่าเกือบทั้งหมดก็เข้าดูมีโทรศัพท์ที่ใช้ระบบไลน์ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่า เรานะครับได้ตื่นตัวกับปัญหาที่ได้รับแจ้งมากน้อยแค่ไหนอันนี้ผมไม่ได้ไปไปโทษชาวบ้านนะครับแต่ว่าเมื่อได้รับการแจ้งเตือนแล้วเรามีความตระหนักต่อที่ได้รับการแจ้งเตือนมากน้อยแค่ไหนนะครับครับ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
อืมครับครับ
ผมยังมีความมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนได้รับทราบครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยท่านลองคิดดูนะครับในคืนเดียวนะครับในเวลาแปดชั่วโมงเนี่ยฝนตกสามร้อยกว่ามิลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันจะรวมตัวอย่างรวดเร็วมากนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับท่านครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะทีนี้ทีนี้ถ้าจากนี้ไปเนี่ยนะคะชาวบ้านที่เขาอยู่ในตามที่ที่อยู่ลึกๆเนี่ยแล้วเขายังไม่ถึงต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเรามีช่องทางให้ชาวบ้านเขาสามารถติดต่อกับทางภาครัฐได้ไหมคะ สายด่งสายด่วนมีบ้างไหมคะ
ติดต่อได้ครับท่าน ครับคือเรามีศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นะครับซึ่งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ก็จะมีหมายเลขโทรศัพท์นะครับที่ทุกคนสามารถที่ติดต่อได้และผมก็ประกาศตลอดเวลาว่าเพื่อที่จะให้สะดวกที่สุดนะครับว่า
ค่ะค่ะ
ถ้าท่านติดต่อเบอร์ไหนไม่ได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์มือถือผมเนี่ยผมเปิดเผยตลอดเวลานะครับก็แจ้งเตือน
อ่าเบอร์อะไรคะท่านคะแจ้งเลยค่ะแจ้งเลยค่ะเดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอให้เลยนะคะ
ครับ ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
ศูนย์แปดเก้า สองศูนย์สาม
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 หนึ่งสี่สองสามครับ
หนึ่งสี่สองสามย้ำนะคะเบอร์ท่านรองผู้ว่าเลยนะคะศูนย์แปดเก้าสองศูนย์สามหนึ่งสี่สองสามถ้าคนในพื้นที่เดือดร้อนลำบากตรงจุดไหนเข้าไม่ถึงโทรหาผู้ว่ารองผู้ว่าโดยตรงเลยนะคะ
ใช่ครับท่านครับ
ครับ
ค่ะค่ะทีนี้ความสูญเสียเท่าที่ประเมินเบื้องต้นล่ะคะกับทางบรรดาพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภออย่างสวีทุ่งตะโกแล้วก็หลังสวนเนี่ยตอนนี้หนักหน่วงขนาดไหนได้ประเมินเบื้องต้นหรือยังคะ
ครับสิ่งที่ยังขณะนี้เรายังสามารถยังประเมินไม่ได้เพราะว่าระดับน้ำยังคงอยู่ในพื้นที่ เราต้องดูว่าหลังน้ำลดแล้วความเสียหายต้องแยกเป็นว่าทรัพย์สินของทางราชการทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่ามีเสียหายมากน้อยเพียงผมคิดว่าใช้เวลาสักสองสองวันเราจึงจะประเมินได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
อืมค่ะค่ะค่ะทีนี้เอ่อท้ายที่สุดนะคะ เรื่องของการเยียวยาหรือว่ายังไม่ต้องพูดไปถึงการเยียวยาแล้วกันอุปสรรคในการเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่บางคนตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีข้าวกินไม่มีเอ่ออุปกรณ์ต่างๆในการใช้ชีวิตอยู่เนี่ยยากลำบากเหลือเกินเดินหน้ายังไงต่อดีคะท่านรองคะ
ท่านครับ ผมผมเรียนอย่างนี้ครับท่านครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทุกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกเทศบาลนะครับผมให้ตั้งโรงครัวจิตอาสาขึ้นมา
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็หุงอาหารแจกจ่ายไปยังพี่น้องประชาชน ผมเองในฐานะที่อยู่จังหวัดเนี่ย ตั้งโรงครัวจิตอาสาขึ้นมานะครับแล้วก็ทำผลิตแจกจ่ายอำเภอไหนไม่พออ่าก็ส่งไปยังอำเภอขณะนี้เนี่ยผมกำลังขับรถอยู่เพื่อที่จะไปบริหารจัดการ
ค่ะ
จุดที่ น้ำมันท่วมเส้นทางอยู่ขณะที่ผมขับเนี่ย องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลหรืออำเภอเนี่ยยังแจกเช่ารถต่างๆที่อาจจะติดอยู่บนเส้นทาง
ค่ะ
อ่าก็ก็เนี่ยผมภาพผมเพิ่งเห็นอยู่เมื่อกี้นะครับ
สายเอเชียนะคะ ค่ะ
ครับผมครับ อันนี้ไม่เป็นห่วงครับในเรื่องของข้าวสารอาหารข้าวอาหารพร้อมรับประทานหรือน้ำดื่มเนี่ยเราทำเพียงพอครับไม่ไม่ไม่ห่วงตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยย้ำอีกนิดนึงค่ะว่าถนนสายเอเชียสายสี่หนึ่งเนี่ยนะคะมันจะกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติเนี่ยเปิดทางให้รถเดินได้เมื่อไหร่คะเท่าที่สถานการณ์คาดการณ์เอาไว้เบื้องต้น
ขณะนี้เนี่ยผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่า รถบรรทุก รถปิกอัพนะครับสามารถสัญจรได้แล้ว
ค่ะ
ครับ
คงเหลือแต่รถเก๋งเท่านั้นที่ผมยังห่วงใยเพราะ
ค่ะ
อืม
รถเก๋งผมกลัวว่าอาจจะน้ำอาจจะ ทำให้เครื่องยนต์ขัดข้องได้ผมคิดว่าวันพรุ่งนี้ก็สามารถที่จะเปิดเส้นทางทั้งหมดได้
ครับ
ค่ะค่ะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามีอะไรคืบหน้าเราอัปเดตกันใหม่นะคะท่านรองคะขอบคุณมากนะคะ
เอาล่ะครับ ขอบคุณครับ